สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแอมป์ตัวใหม่นะครับจากทาง เจ พี เอส Audio นะครับเป็นรุ่น J แปดศูนย์สอง นะฮะก็คลิปนี้จะเป็นคลิปแรกของช่องเราเลยนะครับ ที่ได้ลงมาในรอบปี โอเคก็สำหรับอุปกรณ์ที่เพื่อนๆจะได้รับสำหรับชุดที่เราไม่ย้ายวอลนะครับก็จะมีตัวของเสาสัญญาณนะครับที่จะต้องเสียบเวลาเราใช้งานนะครับกับตัวบอร์ดบลูทูธแล้วก็ตัวบอร์ดแอมป์แล้วก็จะมีปลอก volume น็อตแล้วก็ แผ่นที่เป็นแผ่น แผ่นขั้ว พี ซี บี ที่สำหรับต่อลงกาวนะครับ ถ้าสมมติว่าเราย้ายวอลเนี่ยเราก็ใช้สายไฟพันที่ตัว volume แทนแล้วก็มาต่อที่กาวด้านหลังนะครับ ตรงนี้แทนนะฮะ สองจุดนะครับ มันก็จะทำให้เวลาเราบิด volume ไม่มีเสียงรบกวนนะครับผม โอเคสำหรับอุปกรณ์นะครับ ในส่วนประกอบของ volume ทั้งห้านะครับ สามารถปรับเสียงอะไรได้บ้างก็เดี๋ยวมาแนะนำนะครับ ตัวแรกนะครับก็จะเป็น volume เปิดปิด แล้วก็ ควบคุมเสียงนะครับ เป็น master เสียงรวมทั้งหมดนั่นเองนะฮะตัวนี้นะครับเมื่อเราจ่ายไฟเข้าเครื่องแล้วนะครับ ให้รอสัก สักห้าวิก็ได้ครับ แล้วค่อยเปิดเครื่องนะครับ มันจะไม่มีเสียงตุ๊บหรือเสียงผิดปกติออกที่ช่องลำโพงนะครับ ก็ตรงเนี้ยนะครับ จ่ายไฟเข้าแล้วรอนิดนึงนะครับ เพื่อให้รีเลย์ทำงานเนาะ ส่วนรุ่นที่สองจะเป็นเสียงเบสนะครับ เบสของช่อง อาร์ แอล นะครับ เบสของช่องซ้ายขวาเนาะตรงนี้ แล้วก็ช่องที่สาม จะเป็นเสียงแหลมของช่องซ้ายขวานะครับ ที่สี่ก็จะเป็นความดังของ ของช่องเบสนะฮะ แล้วก็ความถี่เบสที่ volume สุดท้ายเลยนะครับผม ประมาณนี้นะ แล้วก็ด้านหลังนะ ด้านหลังก็จะมีตัวนี้นะครับ เป็นตัวไฟเข้านะครับ Input นะครับ ตัวนี้ใช้ไฟได้ที่ ยี่สิบสี่ โวลต์ถึง สี่สิบสอง โวลต์นะฮะ แนะนำใช้ช่วงประมาณ สามสิบสอง โวลต์ถึง สี่สิบ โวลต์กำลังดีนะครับ แนะนำแหล่งจ่ายไฟที่นิ่งๆนิดนึงนะครับ ก็ Adapter Switching ถ้า Step Up แนะนำให้ดูนิดนึง แล้วก็ปรับไฟให้คงที่นะครับ แล้วก็จึงมาใช้งาน เพราะว่า Step Up เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยทนนะครับ ก็ระวังตรงนี้ด้วยเนาะ เพราะว่าไฟที่วิ่งเข้า ไอ ซี โดยตรงนะครับ ถ้ามันมีปัญหาเนี่ย มันก็อาจจะทำให้ ไอ ซี ช็อตได้นะครับ ตัวนี้ก็ตัวนี้ผมใช้มาหลายเดือนแล้วแหละนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ปกติดีทุกอย่างเลย แล้วก็ตัวข้อต่อแจ็คเนี่ย ตรงนี้จะเป็นขนาด ห้าจุดห้าคูณสองจุดห้า นะครับ ไม่ใช่ขนาดเล็กนะครับ ถ้าขนาดเล็กจะเป็น ห้าจุดห้าคูณสองจุดหนึ่ง นะครับ ตัวนั้นจะเสียบไม่ได้เล็กเกินไปนะฮะ แล้วก็ช่องต่อก็จะมีช่องเบสนะครับ ซ้ายขวานะครับ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ ถัดมานะครับจะเป็นช่อง Input นะครับ ที่เป็นตัวของ เอ ยู เอ็กซ์ นะฮะ แล้วก็ตัวชิปบลูทูธนะครับ ตัวชิปบลูทูธรุ่นนี้จะเป็น คิว ซี ซี สามศูนย์สามสี่ นะครับ อ่า แล้วก็จะมีถอดรหัสตรงนี้นะ จากดิจิตอลเป็นอนาล็อกนะครับ ใช้เป็น พี ซี เอ็ม ห้าหนึ่งศูนย์สอง เอ นะครับ แล้วก็จะวิ่งมาที่ตัวตัว delay นะ จะมีที่ตัว สาม พี ตัวนี้นะครับสำหรับสายในกรณีที่เราไม่ได้ใช้ pre นะฮะเราก็ต่อปกติแบบนี้เลย แต่ว่าถ้าเราใช้ pre นะครับ เราก็เพียงแค่ถอดสายตัวนี้ครับ เอาไปเสียบที่ pre แล้วก็ เอาสัญญาณวนจาก pre นะครับ ช่อง out pre มาต่อที่ตรงนี้นะครับ เป็น input เข้าแอมป์เนาะ แต่ว่าถ้าสายสั้นไปเนี่ยเราก็ใช้สายที่มีสาย สาม พี ของเพื่อนๆที่มียาวๆได้เลยนะฮะ แต่ถ้าเราไม่ได้ใช้เราก็เสียบมันไว้เหมือนเดิมปกตินะครับ แอมป์ก็จะสามารถเปิดใช้งานได้ปกติเลยนะครับ สำหรับส่วนประกอบในตัววงจรนี้ก็จะเป็น Audio Gate เกือบทั้งหมดเลยนะฮะ ตัว Op Amp เนี่ยก็จะเป็น ห้าห้าสามสอง นะครับ ที่สามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับ ก็เป็นพอร์ตแบบ ดี ไอ พี แปด นะครับผม สามารถถอดเปลี่ยนได้ทั้ง สี่ ตัวเลยนะฮะ แล้วก็ด้านหน้าจะเป็นตัว C ที่เป็นของ Nichicon สีเขียว แล้วก็ WIMA นะครับ สามจุดสาม ยู เอฟ สอง ตัวนะครับผม ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ตัว C กองไฟหลักเนี่ยจะเป็น หกสิบสาม โวลต์ นะครับ หกสิบสาม โวลต์ หนึ่งพันแปดสิบ ไมโคร จำนวน สอง ตัวนะครับ อันนี้ผมก็ลองใช้งานกับเบสที่โหลด สอง โอห์ม สอง ดอกนะครับ ก็ถือว่าไม่ตัดนะ ใช้งานได้อย่างราบรื่นเลยนะครับผม แล้วก็แหล่งจ่ายไฟผมลืมบอกนะครับ แนะนำประมาณ สิบ แอมป์ขึ้นไปนะฮะ จะได้กำลังขับที่ค่อนข้างดีเลยนะฮะ แล้วก็จะมี L ขดลวดนะครับ ขนาดใหญ่ตรงนี้นะครับ ส่วนประกอบของตัวแอมป์นะครับ ก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้นะ หน้าตานะครับ ที่ดูด้านหลังนะฮะ นะครับ ก็จะมีกันนะครับสำหรับการขันน็อตอะไรต่างๆนะฮะ ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้งานเนี่ยผมต้องบอกว่าในวิดีโอที่ผมจะ test ให้ดูเนี่ยผมมีการเปิดค่อนข้างยาวนานก่อนที่จะมาเปิดให้ถ่ายวิดีโอนะครับเป็นหลายชั่วโมงเลยเพราะฉะนั้นก็ เปิดได้อย่างสบายๆนะครับในคลิปไม่ได้ใช้พัดลมอะไรเลยนะฮะแต่ว่าถ้าเราจะเปิดสุดจริงๆนะครับในคลิปผมเปิดประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองในที่โล่งนะครับต้องย้ำว่าในที่โล่งถ้าเราเปิดในที่ที่มันเป็นอาคารนะครับมันดังกว่านี้แน่นอนนะฮะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราก็ไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่าว่าจะได้เสียงเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะ
จำกลิ่นหอมกรุ่น เนื้ออุ่นยามอิงไม่หาย มีน้องเคียงใกล้ ช่วยให้ใจคลายปัญหา จิบเบียร์บางๆน้องนางเคียงข้างกายา ยามห่างใจยังครวญหา
Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on.
โอเคครับ แล้วก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวเสียงนะฮะก็เป็นไงกันบ้างนะครับ ถ่ายจากตัวกล้องนะครับ ไม่ได้มีการตัดต่ออะไรเลยนะฮะก็เป็นเสียงสดๆนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะฮะก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ก็จะมีช่องทางการสั่งซื้อตัวไม่ย้ายวอลลุ่มอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ อยู่ที่ช่วงโปรโมชั่นแล้วก็ช่วงเวลาเนาะถ้าย้ายวอลก็อาจจะเพิ่มอีก ร้อยถึงสองร้อย นะครับ ก็ลองไปดูแล้วกันว่าณช่วงนั้นมีราคาเท่าไหร่นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ